สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำแบบฝึกหัดที่ 10.5 หลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน 100 นะคะ มาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าวงล้อมรอบจำนวนที่มี 2 หลักนะคะ จำนวนที่มี 2 หลักนะคะ คือจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ มีจำนวนเท่าไหร่ขึ้นไปคะ ถ้าเลขหลักเดียวนะคะ หรือหลักหน่วยก็จะมีแค่จำนวนเดียวใช่ไหมคะ ในเลขโดด แต่ถ้าเป็นเลขที่มี2หลักนะคะ ก็คือ เลขที่อยู่ในหลักสิบนะคะ ก็คือจะมี2หลักนะคะ ทีนี้เรามาดูจำนวนนะคะ ที่มี2หลักกันค่ะ มีจำนวนไหนบ้างคะเด็กๆ ช่วยกันวงล้อมรอบนะคะ จำนวนแรกคือจำนวน 5 28 10 แล้วก็ 44 ใช่ไหมคะลูก เพราะว่าเป็นจำนวนที่มี2หลักใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ก่อนจะไปเติมตัวเลขนะคะ เรามาดูภาพนะคะ ภาพนะคะ ในภาพนี้เขาบอกว่า ครูมีลูกปิงปอง 37 ลูกนะคะ เห็นไหมคะ จากภาพนะคะ ลูกปิงปองที่อยู่ในกรอบนะคะ สามเหลี่ยมจะมีอยู่ทั้งหมด 10 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถนับทีละ 10 ได้เลยใช่ไหมคะเด็กๆ ลองนับดูค่ะ 1 10 2 10 30 กับอีก 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 30 กับ 7 เป็น 37 ลูกนะคะ 3 ในหลัก 10 จะมีค่าเท่าไหร่คะลูก ถ้าเด็กๆไม่แน่ใจเด็กๆลองนับสิคะ 1 10 2 10 30 ดังนั้น 3 ในหลัก 10 จะมีค่าเท่ากับ 30 เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ 7 ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะลูก มีค่า 7 นะคะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าแม่มีไข่ไก่ 43 ฟองนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะลูก 1 10 2 10 30 40 40 กับอีก 1 2 3 3 ฟองนะคะ เป็น 43 ดังนั้นนะคะ 4 ในหลัก 10 จะมีค่าเท่าไหร่คะลูก มีค่าเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเด็กๆลองนับอีกทีสิคะลูก 1 10 2 10 30 40 ดังนั้น 4 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 นะคะ และ 3 ล่ะคะลูก 3 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 3นะคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่3นะคะเขาบอกว่า ครูนำสีไม้ใส่แก้ว25แท่งนะคะครูนำสีไม้ใส่แก้ว25แท่งนะคะในแก้วที่1กับแก้วที่2มีจำนวนดินสออยู่เท่าไหร่นะ เด็กๆลองนับสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ดังนั้นเราสามารถนับทีละ10ได้เลยนะคะ เด็กๆลองนับค่ะ1 10 2 10นะคะ แล้วแก้วใบที่3มีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆช่วยกันนับค่ะ1 2 3 4 5 2 10หรือ20กับอีก5เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆเป็น25นะคะดังนั้น2นะคะ2ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่คะลูก เก่งมากค่ะ20แล้ว5ล่ะคะลูก5ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะลูก มีค่าแค่5นะคะเก่งมากค่ะ ข้อต่อมานะคะเขาบอกว่า แม่ค้าขายโบทำโบได้36อัน เด็กๆลองนับโบแต่ละกองสิคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแต่ละกองมี10อันนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถนับทีละ10ได้เลยนะคะ เด็กๆช่วยกันนับค่ะ1 10 2 10 30กับอีกกี่อันคะลูก1 2 3 4 5 6นะคะ30กับ6เป็น36ใช่ไหมคะเด็กๆในที่นี้นะคะเลข3นะคะ3ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่คะลูก ยอดเยี่ยมมากค่ะ30แล้ว6ล่ะคะลูก6ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะลูก มีค่า6นะคะยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อมานะคะ แม่ซื้อโดนัทมา40ชิ้นนะคะแม่ซื้อโดนัทมา40ชิ้นเด็กๆลองตรวจสอบนะคะ โดนัทแต่ละกล่องนะคะมีจำนวนกี่ชิ้นคะเด็กๆเด็กๆลองนับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะจากภาพนะคะโดนัทนะคะ1กล่องมีจำนวน10ชิ้นเด็กๆสามารถนับทีละ10ได้เลยค่ะ1 1 10 2 10 30 40นะคะก็จะเป็นโดนัททั้งหมด40ชิ้นนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ4ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่คะลูก เก่งมากค่ะ 40 แล้วหลักหน่วยมีไหมคะลูก หลักหน่วยไม่มีเราก็จะใส่ ตัวเลข0หรือจำนวน0เข้าไปนะคะ0อยู่ในหลักหน่วยมีค่าไหมคะลูก ไม่มีนะคะ เราก็จะใส่แทนด้วย0นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เรามานับนะคะ ตุ๊กตาหมีกันค่ะลูก ตุ๊กตาหมีแต่ละกองนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ เด็กๆช่วยคุณครูนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ตุ๊กตาหมี1กองมีจำนวน10ตัวนะคะ เราจะนับทีละ10นะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับค่ะ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 80นะคะ กับอีกกี่ตัวคะลูก 1 2 3 4 5 80 กับ 5 รวมเป็นเท่าไหร่คะลูก 85 ตัวค่ะ เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขในหลัก10นะคะ เลขอะไรอยู่ในหลัก10คะเด็กๆ เลข8นะคะ เก่งมากค่ะ 8 อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลูก 80 เก่งมากค่ะ อ้าว แล้วเลขอะไรอยู่ในหลักหน่วยคะลูก เลข 5 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่าไหร่คะลูกเนี่ย มีค่ากี่ตัวคะ มีค่า 5 นะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะคะ เรามานับนะคะ อุปกรณ์กีฬา มีลูกบอลลูกรักบี้นะคะ แล้วก็วอลเลย์นะคะ เด็กๆ มาช่วยคุณครูนับค่ะว่าอุปกรณ์กีฬาในแต่ละกองนะคะ ลูกบอลในแต่ละกองนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ มีอยู่ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะนับครั้งละ 10 นะคะลูก พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว มานับช่วยกันเลยค่ะ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 นับลูกบอลได้เท่าไหร่คะลูก 70 ลูกนะคะ ทีนี้เลข 7 อยู่ในหลักอะไรคะลูก อยู่ในหลัก 10 นะคะ เด็กๆเขียนเติมลงไปในช่องว่างเลยนะคะ 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่าไหร่คะลูก 70 นะคะ เก่งมากค่ะ แล้ว 0 อยู่ในหลักอะไรคะลูก เลข 0 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่าไหร่คะลูก มีค่า 0 นะคะ เก่งมากค่ะ